สวัสดีครับ จากเมื่อวานนี้นะครับที่ผมได้ ทำการฟื้นฟู ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับเดี๋ยวเอาลูก ลูกยี่สิบหกแอมป์ก่อนนะครับนี่ครับ ค่าที่ได้ สิบสองจุดแปดแปด สามร้อยสิบเอ็ด ซี ซี เอ นะครับ ระยะเวลาจากเมื่อวานนี้ก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นนะครับ สามร้อยสิบเอ็ด ซี ซี เอ นี่ นะครับ แบตลูกนี้ยี่สิบหกแอมป์ ครับถ้าเป็นแบต รถยนต์ ทั่วไปในรุ่นสี่สิบห้าแอมป์ นะครับมีสามร้อยสิบเอ็ดนี้ก็โอเคนะครับ อันนั้นสี่สิบห้าแอมป์นะครับ ตัวนี้ยี่สิบหกแอมป์ แต่ เดี๋ยวผมจะลองทำต่อนะครับ เดี๋ยวมีหนึ่งลูกครับลูกหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นะครับ เดี๋ยว สักครู่ครับ นี่ครับ จากตัวนี้เมื่อวานที่เราบอกว่า มามีแค่ เก้าโวลต์ สามสิบสาม ซี ซี เอ นะครับ ก็เช่นกันครับทำพร้อมกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบตหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ ครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับ นี่ครับ สิบสองจุดแปดแปด แปดร้อยสาม ซี ซี เอ ครับ วัดน้ำวัดอะไรแล้วก็กลับมาเข้มปกติ ถามว่าพอใจยังครับ ก็โอเคนะฮะเพราะว่าในสเปคแบตรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นี่ก็ มี ซี ซี เอ ประมาณ เจ็ดร้อยกว่านะฮะ วัดน้ำวัดอะไรแล้วก็เข้ม ใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็ น่าจะโอเคนะฮะแต่เดี๋ยวผมลอง ทำเล่นๆดูกะว่าถ้า เย็นนี้ได้เท่าไหร่ก็โอเคนะครับดูนะครับตอนนี้ฝาเฝอยังเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จงานผมก็โอเคเมื่อไหร่ก็จะปิดฝากลับมาอย่างเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไป ให้ดูลูกเล็กอีก สองลูกที่เหลือนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ